รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการดีๆแบบนี้ พระคุณที่สาม นิยามแห่งการให้ด้วยหัวใจคนเป็นครูครับ
รายการที่ถ่ายทอดเรื่องราวของครูและงานสร้างคนนะคะ ซึ่งกว่าจะบ่มเพาะเด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาได้ อาศัยทั้งแรงกายแรงใจค่ะพี่แจ๊ค
ใช่ครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ กว่าเด็กๆจะเติบโตแล้วก็ต้องผ่านอะไรมาอย่างมากมาย ก็มีการลองผิดลองถูกกันมาโดยตลอดครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่สพฐมีความเป็นห่วงอย่างมากก็คือเรื่องของสารเสพติดครับ
อืมซึ่งถ้าเกิดว่าเราแน่ใจว่าเป็นสารเสพติดแน่ๆผิดกฎหมายเราจัดการได้อย่างง่ายดายมีการกำจัดป้องกันแต่ว่าถ้าบางประเภทเนี่ยไม่แน่ใจนี่ก็จัดการยากเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ โอ้ อย่างงี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายๆส่วนแหละครับที่อยู่ในระบบการศึกษา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุณครูโรงเรียนพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะมีบทบาทในการต้องเฝ้าระวังดูแลคุ้มครองความปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียนครับ
ค่ะและจะมีวิธีในการรับมือแก้ปัญหาแล้วก็เฝ้าระวังอย่างไรนะคะไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ภัยคุกคามที่น่าเป็นห่วงสำหรับเด็กในวันนี้คือยาเสพติด โดยเฉพาะสารเสพติดที่ไม่ได้อยู่ในรูปของยาเสพติดที่หลายคนรู้จักกันดี แต่เป็นการใช้ยารักษาโรคที่ใช้กันทั่วไป มาปรับส่วนผสมให้เป็นสารเสพติด ที่พอรับประทานแล้วจะทำให้รู้สึกมึนงง บางคนเสพเพื่อความสนุก แต่อีกส่วนก็เสพเพื่อคลายความทุกข์
เพราะทำไมถึงใช้ยาเสพติดเหรอครับ เพราะว่าหนึ่งเพื่อนๆในห้องเรียนหรือที่อื่นๆ จะเกิดการแรงจูงใจที่อยากให้ให้ใช้ยาเสพติด
เพราะว่าครอบครัวขาดความอบอุ่นและเด็กก็อยากมีความอยากรู้อยากลอง
ความอยากรู้อยากลองความต้องการ และอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
บางครอบครัว อาจจะไม่มีเงินให้ลูกหลานได้ได้ไปเรียนหนังสือทำให้ลูกหลานได้ไปมั่วสุมกับเพื่อนให้เพื่อนติดยาเสพติด
และแม้ว่ายาเหล่านี้จะไม่ใช่สารเสพติดโดยตรง แต่ก็เป็นแหล่งตั้งต้นที่นำไปสู่การใช้สารเสพติดที่ร้ายแรงกว่า เช่นยาบ้าหรือเฮโรอีน นั่นเพราะหาซื้อได้ง่าย บวกกับสื่อออนไลน์ที่มีการเผยแพร่วิธีการใช้ กระตุ้นให้เด็กเกิดความอยากรู้อยากลอง จนส่งผลกระทบอื่นๆตามมา จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกหน่วยงานต้องร่วมมือกันเพื่อลดปัญหาเหล่านี้ โดยเฉพาะสถานศึกษา
ครับโอกาสที่ที่เด็กจะเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดเนี่ยค่อนข้างมีมาก เนื่องจากว่าผู้ปกครองหรือว่าคนในชุมชนเนี่ยยังคิดว่า สารเสพติดเนี่ยมีมีมีฤทธิ์ในเรื่องของ การขยันในการทำงานเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสเข้าไปยุ่งกับยาเสพติด แต่ทางโรงเรียนเนี่ยมีมาตรการจะช่วยดูแลป้องกันเด็กนะครับ อันแรกเลยก็คือในเรื่องของมาตรการค้นหาการสุ่มตรวจ การเฝ้าระวังนะครับนะโดยฝ่ายกิจการนักเรียนครับปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าของเรายังสุ่มตรวจอยู่เสมอๆการป้องกันหรือแนวทางเนี่ยก็ทำตามทางกระทรวงนะครับคือมีมาตรการค้นหารักษา นะครับมาตรการส่งเสริมป้องกันรณรงค์นะแล้วก็มีการส่งต่อที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวอบรมแกนนำนะครับซึ่งก็ใช้นักเรียนดูแลนักเรียนกันเองนะครับมีฝ่ายกิจการนักเรียนหรือฝ่ายปกครองเรากำกับดูแลอีกทีหนึ่ง สิ่งที่อยากจะฝากก็สำหรับครอบครัวแล้วอย่าอย่าปล่อยลูกไว้กับคอมพิวเตอร์นะครับอย่าปล่อยลูกไว้กับเพื่อน นะครับคุณพ่อคุณแม่คงจะต้องเข้าไปไปดูแลเข้าไปเป็นเพื่อนลูกเข้าไปทำร่วมทำกิจกรรมร่วมกับลูก
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
คนส่วนใหญ่ก็มักจะเข้าใจนะคะว่าผลกระทบที่เกิดจากยาเสพติดทำให้เกิดปัญหาอะไรบ้างหลักๆก็คือเรื่องของสุขภาพทรุดโทรมแล้วก็บางเคสรุนแรงขนาดที่เสียชีวิตเลยล่ะค่ะพี่แจ๊ค
ใช่ครับแต่ที่น่าเป็นห่วงมากไปกว่านั้นนะครับก็คือการที่น้องๆเข้าใจว่ายาเหล่านี้ไม่ใช่สารเสพติดน่าจะมีความปลอดภัยแล้วก็ยังหาซื้อได้ง่ายด้วยตัวเองด้วยครับ
ถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่หลายหน่วยงานกำลังพยายามแก้ปัญหากันนะคะเรื่องของการใช้ยาในทางที่ผิดแล้วก็ต้องพยายามแก้ปัญหาในกลุ่มของวัยรุ่นด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยมีการสอดแทรกนะครับเข้าไปในหลักสูตรการเรียนการสอนให้เข้าใจถึงพิษภัยรวมถึงโทษของยาเสพติดแล้วก็เป็นบทบาทหน้าที่ของคุณครูรวมถึงโรงเรียนนะครับที่จะช่วยสร้างความเข้าใจรวมถึงดูแลเด็กๆให้ปลอดภัยจากปัญหาเหล่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่หน้านิทรรศการโครงการวันต่อต้านยาเสพติดนะคะ ณ โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายาค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเกวลินทะเลิงมงคล เป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดนาราภิรมย์
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุพิชญา สิงห์เจริญ เป็นตัวแทนจากนักเรียนโรงเรียนวัดโพธิ์ค่ะ
ผมเด็กชายนากร ชัวศรีเป็นตัวแทนจากโรงเรียนวัดศรีมาโพธิ์ครับ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงอลิสราอรุณรัตน์เป็นตัวแทนจากโรงเรียนวัดจินดารามค่ะ
ผมเด็กชายทวีพรมณีสินจากโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มครับ ที่มาของการจัดนิทรรศการในครั้งนี้นะครับ เพื่อให้ความรู้แก่เยาวชนในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขยาเสพติด ภายในสถานศึกษาจนไปถึงสังคมด้วยครับ
จากการที่นักเรียนกลุ่มแกนนำได้ร่วมกันจัดนิทรรศการ การแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษานะครับ ซึ่งทำให้ผู้ที่มาชมได้มีทักษะการป้องกันจากยาเสพติดนะครับ และตรงตามวัตถุประสงค์ของนักเรียนแกนนำที่มาจัดนิทรรศการครับ
ต่อไปนะคะ พวกเราก็จะพาไปชมบูธนิทรรศการแต่ละโรงเรียนกันเลยนะคะ ตามพวกเราไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พิมพ์ก็อยู่ที่บูธของพิมพ์เอง คือบูธโรงเรียนวัดจินดารามค่ะ ในโครงการการแก้ไขปัญหาของภัยยาเสพติดในสถานศึกษาค่ะ เราไปดูข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือกิจกรรมอะไรคะ
อันนี้คือผลงานของน้องๆค่ะ มีคำขวัญ มีเรียงความ แล้วก็มีวาดภาพระบายสีค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็คือผลงานของนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเยาวชนไทยสนใจ การเล่นกีฬาและการรณรงค์ภัยยาเสพติด ไม่ให้เยาวชนไทยและเด็กไทยสนใจภัยยาเสพติดค่ะ ต่อไปเราจะไปชมด้านนี้กันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้คือกิจกรรมอะไรเอ่ยคะ
กิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียนครับ มีการแข่งฟุตซอล วอลเลย์บอล และการเดินสวนสนามครับ
กิจกรรมนี้นะคะ คือกิจกรรมด้านกีฬาเพื่อไม่ให้น้องๆสนใจยาเสพติดหันมาออกกำลังกายค่ะ เราจะไปดูด้านนี้กันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้พิมพ์ก็ได้มาอยู่ที่บูธชุมนุมยูยิสูค่ะ ค่ะ วิธีการเล่นมีอะไรบ้างคะ
ยูยิตสูมีการเล่นโดยใช้ขาเตะ ทุ่ม แล้วก็ล็อกครับ
และน้องได้เหรียญอะไรมาบ้างคะ
ได้มาเยอะแยะครับ มีทั้งเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง
ค่ะ แล้วเวลาน้องซ้อมน้องจะซ้อมเวลาไหนคะ
หลังเลิกเรียนถึงหกโมงเย็นครับ
ค่ะ นี่ก็คือกีฬายูโดยูนิสุนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปชมภาพกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้พิมพ์ก็ได้มาอยู่ที่กิจกรรมการเข้าค่ายพุทธบุตรนะคะ ตอนที่น้องไปเข้าค่ายค่ะ น้องมีกิจกรรมอะไรทำบ้างคะ
นั่งสมาธิครับ เพื่อให้จิตใจเราสงบร่มรื่น ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ แล้วก็ได้สวดมนต์ภาวนาจิตให้แก่คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
ค่ะ นี่ก็คือการเข้าค่ายพุทธบุตรของโรงเรียนพิมพ์นะคะ เพื่อการนั่งสมาธินะคะ ให้มีความจำดีขึ้น การสวดมนต์ภาวนาก็คือจะได้บุญมากขึ้นค่ะ พิมก็อยากจะฝากน้องๆไว้ว่า อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ และที่สำคัญคือ
พวกเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยา
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาอยู่กับบูธนุ่นกันนะคะ ก็เป็นบูธชุมชนโรงเรียนวัดโพค่ะ ก็จะเป็นชุมชนเกี่ยวกับคุณธรรมนำใจต้านภัยยาเสพติด เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ เพื่อนเพื่อนนุ่นกำลังรอแนะนำกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับหลักการและเหตุผลของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับหลักการและเหตุผลนะคะ ในปัจจุบันมีสถานการณ์ปัญหายาเสพติดเพิ่มมากขึ้น ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา มีเป้าหมายเกี่ยวกับเยาวชนไทย ทางโรงเรียนวัดโพของเรานะคะ จึงมีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ จึงได้นำคุณธรรมเข้ามาช่วยปลูกฝังจริยธรรมให้แก่นักเรียนนะคะสำหรับวัตถุประสงค์คือ เพื่อให้นักเรียนนำหลักธรรมมาใช้ทางศาสนา ใช้ในการป้องกันตนเองจากยาเสพติด สอง เพื่อให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นค่ะสำหรับเป้าหมายเชิงปริมาณนะคะ คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งมีจำนวนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะนุ่นก็ได้อยู่ตรงโครงการห้องเรียนสีขาวค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนนุ่นแนะนำกันเลยดีกว่าว่าเป็นมายังไงค่ะ
ครับสำหรับห้องเรียนสีขาวนี้นะครับ โดยแรกเลยเราก็จะจัดการอบรมแกนนำของแต่ละห้องเรียน ว่ากิจกรรมห้องเรียนสีขาวนี้เป็นอย่างไรบ้าง โครงสร้างห้องเรียนสีขาวจะก็จะประกอบด้วย สี่ ฝ่ายคือ หนึ่ง ฝ่ายการเรียนครับครับสำหรับฝ่ายการเรียนของเราก็จะช่วยในเรื่องการเรียนไม่ว่าจะเป็นการบ้านครับ ยกตัวอย่างเช่น ฝ่ายเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ ก็จะบอกตามตรงอยู่แล้วว่าช่วยเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบ้านหรือการเรียนที่ไม่เข้าใจ ก็สามารถมาให้ฝ่ายการเรียนช่วยด้วยนะครับ ครับต่อไปฝ่ายการงานครับ
ค่ะสำหรับฝ่ายการงานนะคะ เราก็จะคอยดูแลความสะอาดภายในโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณของห้อง บริเวณของเขต และก็จะคอยดูแลรักษาทรัพยากรภายในโรงเรียนค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นฝ่ายกิจกรรมค่ะ
ฝ่ายกิจกรรมนะครับ มีภาระหน้าที่จัดกิจกรรมทั้งในและนอกห้อง และยังร่วมกิจกรรมในทุกระดับชั้น ไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรีและศิลปะครับ
ค่ะสำหรับฝ่ายต่อไปนะคะ ก็จะเป็นฝ่ายสารวัตรนักเรียนค่ะ
ค่ะสำหรับฝ่ายสารวัตรนักเรียนนะคะ เราก็จะดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของในโรงเรียน และความประพฤติของเด็กนักเรียนด้วยนะคะ และเราก็ยังจะสอดส่องดูแลยาเสพติดนะคะ ถ้าคนไหนมีประพฤติที่ไม่ดีหรือว่าอะไรเราก็จะส่งไปที่ฝ่ายเพื่อนที่ปรึกษาค่ะ แล้วก็จะให้ช่วยเพื่อนหรือว่าคณะกรรมการของโรงเรียนแก้ไขค่ะ
ค่ะสำหรับต่อไปนะคะก็จะเป็นบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดค่ะ
สารเสพติดคือสารเคมีหรือสิ่งต่างๆ วัตถุต่างๆ ที่นำเข้าสู่ร่างกาย และให้โทษแก่ร่างกาย โทษทางร่างกายคือทำให้ร่างกายทรุดโทรม ทางจิตใจคือทำให้มีอารมณ์ฉุนเฉียว แล้วก็ อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทได้ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ซุ้มโรงเรียนวัดศรีมาโพข้างในจะมีเนื้อหาอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ นี่ครับ ลักษณะของผู้เสพ น้องครับลักษณะของผู้เสพเป็นไงครับ
ตาแดงน้ำตาไหล ชอบใส่แว่นดำค่ะ สอง จมูกแดงและแสบจมูก สาม ริมฝีปากแห้งต้องเลียบ่อยๆ ห้า น้ำหนักลดรวดเร็วผิดปกติ
กิจกรรมที่สองคือกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดครับ น้องครับกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดมีอะไรบ้างครับ
ก็ถ้าพูดถึงกิจกรรมต้านยาเสพติดนะครับโดยจะเริ่มที่วันต่อต้านยาเสพติดนะครับโดยนายพโยนาคามขันธ์ซึ่งก็คือผอของโรงเรียนวัดศรีมหาโพธิ์นะครับจะให้ความรู้เรื่องสารเสพติด แล้วก็จะมีนิทรรศการยาเสพติดนะครับโดยจะมีวาดรูปแล้วก็อธิบายถึงโทษต่างๆนะครับโดยจะมีการทดลองและจะมีการรณรงค์ของต้านยาเสพติดนะครับโดยจะวนไปรอบๆตำบลของเรานะครับรอบๆโรงเรียนครับ
ครับ เรามาดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับ กิจกรรมที่สามคือกิจกรรมบ้านหลังเรียนครับ พี่ครับกิจกรรมบ้านหลังเรียนเป็นไงครับ
กิจกรรมบ้านหลังเรียนนะคะ ก็มีหลายกิจกรรมค่ะ กิจกรรมแรกกิจกรรมสอนซ่อมเสริมนะคะ กิจกรรมต่อไปส่งเสริมด้านทักษะอาชีพค่ะ ก็มีโมเสกกะลา การร้อยลูกปัด การประดิษฐ์ดอกไม้ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คือการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ และกิจกรรมสุดท้ายก็ด้านนาฏศิลป์ดนตรีไทยดนตรีสากลค่ะ
แล้วการประดิษฐ์เกี่ยวข้องยังไงกับยาเสพติดครับ
ก็นะคะนักเรียนจะได้ไม่เอาเวลานะคะเวลาว่างนะคะ ไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มิมี่ได้มาอยู่ที่บูธของโรงเรียนวัดนาราภิรมย์นะคะ ทางโรงเรียนได้มีการจัดตั้งชมรมขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และให้เด็กๆ ได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ และที่สำคัญเป็นการเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับนักเรียนในโรงเรียนด้วยค่ะ โดยใช้ตามหลักแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ นี่คือซุ้มของโรงเรียนนะคะ เป็นชื่อซุ้มว่าอะไรคะ
อันนี้คือกิจกรรมเด็กเล่นเส้นกับวิทย์สร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมเด็กเล่นเส้นก็จะมีปอกแก้ว แล้วก็ผ้าพันคอแล้วก็กิฟนะคะทำมาจากไหมพรมค่ะ แล้วต่อไปนะคะ กิจกรรมวิทย์สร้างสรรค์ อันนี้คือเทียนเจลแฟนซีค่ะ ให้น้องๆมีสมาธิในการตกแต่งเทียนเจลมากขึ้น และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ และต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมน้ำยาล้างจานค่ะ แล้วก็น้ำยาซักผ้าค่ะ ทางโรงเรียนเราก็สอนให้น้องๆ หัดทำไว้ใช้ภายในครัวเรือนค่ะ เดินตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงค่ะ
ค่ะมาที่ชมรมประดิษฐ์คิดสร้างสรรค์และกิจกรรมแปรรูปอาหารนะคะ ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้ห่างไกลจากยาเสพติดใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ และโรงเรียนได้มีการส่งตัวแทนเด็กนักเรียนไปแข่งในระดับเขตชนะเลิศและไปแข่งต่อในระดับภาคค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธของโรงเรียนบ้านกระทุ่มลมนะครับ เชิญรับชมข้างในได้เลยครับ
กิจกรรมของเรานะคะ ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด โดยการจะมีครูแดมาสอนค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก จะเป็นกิจกรรมที่จัดกันในโรงเรียนค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรม วาย ซี เป็นกิจกรรมที่เพื่อนช่วยเหลือเพื่อนค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
กิจกรรมอะไรครับ กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะคะ จะเป็นให้นักเรียนจัดบอร์ดนะคะ แล้วก็เดินตามชุมชนค่ะ แล้วก็กิจกรรมนิทรรศการต่อต้านยาเสพติดนะคะ ให้นักเรียนจัดบอร์ดนะคะ แล้วก็มานำเสนอเพื่อให้ความรู้แก่นักเรียนค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดลันคา ผมชื่อเด็กชายณัฐพลหนูมาพร้อม วันนี้จะมา present เรื่องยาไม่ยุ่งมุ่งอาชีพ อาชีพของเราก็คือป๊อปคอร์นศรีลันคาหรือข้าวโพดคั่วอบเนยนั่นเองเผอิญว่าข้าวโพดเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่หาง่าย มีราคาถูก และคุณครูอ่ะก็มีประสบการณ์ในด้านคั่วข้าวโพดมาก่อน คุณครูก็เลยมีเครื่องคั่วข้าวโพด ดังนั้นเราเลยเอาอาชีพนี้มาส่งเสริมให้เด็กเนี่ยไม่ยุ่งกับยาเสพติด แทนที่ว่าเด็กเนี่ยจะไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติด เราก็นำเด็กนั้นมาคั่วข้าวโพด เพราะว่าเขามีหลายขั้นตอนทำให้เด็กสนุกสนานมีความสามัคคีในตัว นิทรรศการของโรงเรียนวัดลันคาในวันนี้ พวกเราทุกคนต้องการที่จะมุ่งพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ห่างไกลยาเสพติดเฮ้
กองลูกเสือนทหนึ่งพระปฐมวิไลในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะนี้ได้ตั้ง หน่วยลูกเสือต้านภัยยาเสพติดที่โรงเรียน สำหรับกิจกรรมลูกเสือถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีระเบียบวินัย ดังนั้นการสร้างภูมิคุ้มกันของนักเรียนมีความสำคัญยิ่ง ก็ได้ได้คัดเลือกนักเรียนแกนนำห้องละห้าคนมาจัดตั้งกองลูกเสือ นะครับเป็นหน่วยลูกเสือต้านภัยยาเสพติด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันตนเองและเป็นผู้แนะนำพี่ๆน้องๆมีการตรวจห้องเรียนป้องกันสำหรับนักเรียน
ค่ะ จากการจัดนิทรรศการแบบนี้นะคะ พวกเราก็อยากให้มีจัดขึ้นมาอีก เพราะว่าทำให้เยาวชนไทยและเพื่อนๆ หันใจเล่นกิจกรรมมากกว่าหลงภัยของภัยยาเสพติดค่ะ
และที่สำคัญนะคะ พวกเราหวังว่าเพื่อนๆ และเยาวชนคงได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับยาเสพติด ในการป้องกันตนเองจากการตกเป็นทาสของยาเสพติดค่ะ
ค่ะ และขอขอบคุณโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายา ที่ให้เราทุกคนมาจัดนิทรรศการการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ็ดสิบ ปีเทิดไทย ล้อมรั้วรวมใจต้านภัยยาเสพติดครับ
สิ่งที่น้องๆถ่ายทอดออกมาวันนี้ คือเมื่อเรารู้ถึงโทษของสารเสพติดแล้ว เราก็ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับมัน แต่หากมีเพื่อนๆบางคนที่ตกเป็นทาสของยาเสพติดแล้ว การให้โอกาสและให้กำลังใจเป็นสิ่งที่พวกเขาพร้อมจะทำ การจัดกิจกรรมวันนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่พวกเขาก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆของพวกเขาห่างไกลจากยาเสพติดได้ตลอดไป
โดยภาพรวมนะครับ แต่ละบูธนะครับก็ เรียกว่าตระหนักในด้าน ป้องกันยาเสพติดนะครับสิ่งที่เขาทำนะครับก็จะมีโครงการแต่ละโรงเรียนเนี่ยโครงการแต่ละโครงการก็จะไม่เหมือนกันแต่ที่ดูๆแล้วนะครับก็เป็นประโยชน์นะครับอย่างน้อยๆตัวนักเรียนเองผู้กระทำเนี่ยก็ได้รับรู้แล้วว่าในด้านการป้องกันยาเสพติดแล้วก็ขยายผลไปยังบุคคลอื่นต่อไปนะครับ
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
วันนี้สิ่งที่เราทำได้คือการร่วมมือกันเฝ้าระวังเด็กๆอย่างใกล้ชิดด้วยการให้ความรู้เพื่อเป็นวัคซีนและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆซึ่งครอบครัวมีส่วนสำคัญที่จะช่วยปกป้องเด็กให้ความรักดูแลเอาใจใส่สอนทักษะชีวิตเป็นเพื่อนคู่คิดสอนให้ลูกมีวินัยและกติกาโรงเรียนก็ควรมีส่วนร่วมในการตรวจตรากวดขันและช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบปัญหาอย่างเหมาะสมที่สำคัญการสร้างความนับถือตนเองให้กับเด็กนักเรียนทุกคนในโรงเรียนรวมถึงการให้โอกาสเมื่อผิดพลาดจะทำให้ปัญหาเหล่านี้บรรเทาเบาบางลง
การเล่นกีฬาค่ะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆค่ะไม่สุงสิงกับคนที่ติดยา
หรือว่าจะไปช่วยเหลือผู้ปกครองในการทำความบ้านถูบ้านอ่านอ่านหนังสือในระหว่างกิจกรรมที่ตัวเองสนใจค่ะ
สมมติว่าถ้าเป็นเพื่อนๆในห้องเรียนของหนูก็จะให้ความรู้ค่ะจะมีของหนูเป็นโครงการห้องเรียนสีขาวค่ะจะมีแต่ละฝ่ายเขาให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้วค่ะ
วิธีป้องกันก็คือเล่นดนตรีเล่นกีฬาค่ะ
แล้วก็ เวลาว่างๆก็ไปทำบุญตักบาตรไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ค่ะ
เราควรใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ไม่ว่าเราจะไปเล่นกีฬาเล่นดนตรีหรือทำงานศิลปะค่ะ
ถ้าเกิดเราเจอคนที่ติดยาเสพติดเราก็จะอยู่ไกลๆเขาเข้าไว้ครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เราก็จะให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับคนที่ติดยาเสพติด แล้วก็ให้เขาไปบำบัดครับ
ยาเสพติดเป็นภัยต่อสังคม ถ้าเราเสพติดแล้วมันจะทำให้เราควบคุมสติไม่ได้ แล้วก็ต้องก่ออาชญากรรม เช่นลักทรัพย์ปล้น แล้วก็ทำร้ายร่างกายคนอื่น สุดท้ายเราก็จะหมดอนาคต อยากให้คิดและมีสติให้มากขึ้นค่ะ
การป้องกันและเฝ้าระวังเพื่อให้เด็กและเยาวชนห่างไกลจากสารเสพติด ให้ความรู้เกี่ยวกับสารเสพติดเข้าไว้ในวิชาต่างๆ จัดนิทรรศการเสียงตามสาย กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในโรงเรียน ฝึกทักษะชีวิตเพื่อให้รู้จักปฏิเสธยาเสพติด ใช้กิจกรรมกลุ่มเพื่อนเพื่อปรับพฤติกรรมให้อยู่ในกรอบที่เหมาะสม จัดให้มีมุมบริการปรึกษา แนะแนว หรือให้การปรึกษาปัญหาต่างๆ แก่นักเรียนที่มีปัญหา จัดค่ายกิจกรรมในโรงเรียน โดยมีครูอาจารย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ประสานงานกับผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา
ทุกครั้งที่ครูเนี่ยสามารถช่วยเหลือให้เด็กสามารถพ้นจากภยันตราย พ้นจากความเสี่ยงต่างๆเนี่ย
ครับ
มั่นใจว่าครูต้องมีความภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นพลังในการทำงานเพื่อเด็กๆต่อไปค่ะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเป็นครูแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลากหลายความรู้สึกเข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกดีใจ ภูมิใจ รวมถึงความรู้สึกโล่งใจนะครับที่เห็นเด็กๆมีความปลอดภัย
ค่ะ
รวมถึงจะได้รับโอกาสที่ดีในสังคมต่อไปครับ
เพราะว่าที่สำคัญเนี่ยต้องช่วยกันทุกฝ่ายทุกหน่วยงานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อเฝ้าระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กๆค่ะ
ครับ เราทุกคนในระบบการศึกษาครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูโรงเรียน พ่อแม่ผู้ปกครอง หรือแม้แต่กระทั่งตัวของน้องๆเด็กนักเรียนเองก็สามารถมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองเด็กๆนักเรียนได้เช่นเดียวกันครับ
ร่วมคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียนได้ที่ศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียนในทุกเขตพื้นที่การศึกษาหรือว่าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส พี ซี ดอท โอ บี อี ซี ดอท ที โอ ดอท ที เอช นะคะหรือว่ามาพูดคุยกันใน Facebook ค่ะ Facebook พระคุณที่สาม ชกชน สพทค่ะ
รายการพระคุณที่สาม นิยามแห่งการให้ด้วยหัวใจคนเป็นครู ผมแจ็ครณชาติ
ดิฉันปาล์มชลณัฐนะคะเราสองคนขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทั้งประเทศเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ